ปลาทองท่องนิยาย
บทที่105ก่อนที่ฝานชางอี้จะพูดอะไรได้ เขาก็หยิบเสื้อคลุมขององครักษ์อีกคนออกมา โยนไปให้ฝานชางอี้ ใส่สิ ข้าจะพาเจ้าไปพบใครบางคน เมื่อเจ้าหน้าที่จากที่อื่นมาที่เมืองหลวง และมีสายตาจำนวนนับไม่ถ้วน จับจ้องไปที่ทางเข้าบ้านพักของทางการ ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนและพบกับใคร จะมีคนรายงานทุกอย่างให้พระราชวังทราบโดยละเอียด หากต้องการหลีกเลี่ยงหูตาเหล่านั้น จะต้องปลอมตัวและแอบออกไป ฝานชางอี้เหลือบมองเซี่ยเจิง เขาไม่ได้สวมหน้ากาก และใบหน้าของเขายังคงหล่อเหลา แต่นางรู้สึกอยู่เสมอว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอารมณ์ของเขา ควรจะบอกว่านางสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเขาตั้งแต่วินาทีแรก ที่นางเห็นเขาบนร้านอาหารเมื่อนางเข้าเมือง นางจึงจงใจยิ้มให้เขา ขณะที่นางกำลังจะเดินผ่าน ในขณะนี้ฝ่ายช้างอี้ถือชุดทหารองครักษ์ไม่สนใจถามว่าเขาต้องการพานางไปพบใคร และก็ลังเล เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ที่เมืองหลวงไม่ค่อยดีนักหรือ ก่อนที่นางจะพูดจบประโยค นางก็ถูกดึงเข้าสู่อ้อมกอดอันแข็งแกร่งและเย็นชา เซี่ยเจิงไม่ได้ทำอะไรเลย เขาแค่กอดนางแน่น ฝังศีรษะของเขาเอาไว้ที่ไหล่และคอของนาง เหมือนกับชายที่กำลังจมน้ำ พยายามกอดท่อนไม้ให้ดีที่สุด ฝานชางอี้ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง และนางยังคงถือเสื้อผ้าอยู่ในมือ ไม่สามารถกอดเขากลับได้ นางพยายามยื่นมือออกมาเพื่อลูบหลังเขา แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนที่นางจะเอื้อมมือออกไป นางก็ถูกดึงเข้าไปในอ้อมแขนของอีกฝ่ายแน่นขึ้น อย่าขยับ ให้ข้ากอดเจ้าสักพัก เสียงของเซี่ยเจิงเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและแหบห้าวทันใดนั้นฝานชางอี้ก็เกิดภาพลวงตาว่าเขาดูอ่อนแอมากในขณะนี้ ฝานชางอี้ไม่สามารถอธิบายสิ่งที่นางรู้สึกในใจได้ นางเพียงแต่รู้สึกว่าหัวใจของนางถูกมือใหญ่จับไว้แน่น และมันทำให้รู้สึกเจ็บเล็กน้อย นางปล่อยมือและให้เสื้อคลุมองครักษ์ร่วงหล่น กอดเอวที่แคบและแน่นของเขา เช่นเดียวกับที่นางปลอบช้างหนิงในตอนกลางคืนนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อบิดามารดาของนางจากไป นางกระซิบเพื่อปลอบใจคนที่อยู่ตรงหน้านาง เสียงของนางสงบและไพเราะ อย่ากลัวเลย ข้าอยู่นี่ หลังจากผ่านไปไม่กี่ลมหายใจ เซี่ยเจิงก็ยืดตัวตรงขึ้น ใบหน้าที่เย็นชาราวกับหยกไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆ ราวกับว่าความอ่อนแอในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ เป็นเพียงภาพลวงตาของฝานชางอี้เท่านั้น เขายกมือขึ้นจับผมที่ปรกใบหน้า ทัดหลังใบหูให้นางและพูดว่า ไปเปลี่ยนชุดเถิด ไม่ว่าฝ่าฉางอี้จะมีคำถามมากมายแค่ไหน นางก็ต้องระงับคำถามเหล่านั้นเอาไว้ก่อน มีคนจำนวนมากเข้ามาในบ้านพัก ดังนั้นหากให้เขาไปรอข้างนอก จะมีทหารองครักษ์ผ่านมาเห็นเข้า มันคงฟังดูไม่ดีถ้าข่าวแพร่กระจายออกไป ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาพิเศษ ดังนั้นจะเป็นการดีกว่าที่จะให้เขาอยู่ข้างในนี้ นางหยิบชุดองครักษ์ที่ตกลงบนพื้นขึ้นมา ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเดินไปด้านหลังฉากบังลม เมื่อนางปลดชุดเกราะอ่อนบนร่างกายของนาง ฝ่ายฉางอี้ก็เหลือบมองคนที่อยู่ในห้อง โดยหันหลังอย่างไม่สบายใจ ยกเว้นคืนก่อนที่เขาจะมาเมืองหลวง เมื่อพวกเขานอนบนเตียงเดียวกัน พวกเขาจะนอนสวมเสื้อผ้าเสมอ นางไม่เคยเปลื้องผ้าต่อหน้าเขามาก่อน ฝานฉางอี้รู้สึกอึดอัด โดยไม่คาดคิดเซี่ยเจิง ที่หันหลังให้นางดูเหมือนว่าจะมีตาอยู่ที่ด้านหลังศีรษะเขา ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่มอง ทันใดนั้นฝานฉางอี้ก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อย ที่นางตัดสินใจหัวใจของสุภาพบุรุษด้วยหัวใจของคนพาล นางก้มศีรษะลง เริ่มขยับเสื้อผ้าของนาง นอกฉากบังลม มีคำพูดแผ่วเบาของเซี่ยเจิง สิ่งใดควรเห็น สิ่งใดไม่ควรเห็น ไม่ใช่ว่าข้าเคยเห็นมาหมดแล้วหรือ ฝ่าช้างอี้หยุดมือที่ปลดเปลื้องเสื้อผ้าของนางชั่วคราว ด้วยสายตาที่ดุร้าย นางบีบฉากกั้นด้วยมือเดียว และได้ยินเสียงดังเปาะ จากฉากบังลมบางส่วนที่ถูกบดขยี้ และนางก็พูดทีละคำ เซี่ยเจิง มีเสียงหัวเราะทุ้มต่ำดังมาจากภายนอก ข้าล้อเล่นนะเปลี่ยนชุดเร็วเข้า ฝ่าช้างอี้สวมชุดทหารองครักษ์แต่เมื่อนางออกไปนอกฉากบังลมอีกครั้ง จากมุมหางตานางขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว เซียจึงตั้งใจหยอกล้อนาง ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยากให้นางถามคำถามอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงจงใจเปลี่ยนเรื่องเช่นนี้ หลังจากที่ฝ่าช้างอี้เปลี่ยนเสื้อผ้าและเดินออกไป นางก็ไม่ถามคำถามอีกต่อไป นางติดกระดุมข้อมือและพูดว่า เจ้าจะพาข้าไปพบใคร ชุดองครักษ์เป็นสีเขียวเข้ม นางรวบผมยาวทั้งหมดแล้วมัดเป็นมวยบนศีรษะ เผยให้เห็นคอสีขาวเรียวของนาง คิ้วของนางคมเข้มอยู่แล้ว ทำให้นางมีจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญที่ไม่เหมือนใคร หลังจากที่คาดเข็มขัดหนังรอบเอวของนางแน่นแล้ว นางก็สูงเพียวเกินกว่าจะดูเหมือนบุรุษ เซี่ยเจิง เอาตัวพิงประตูแกะสลักกลวงที่กั้นระหว่างข้างนอกและข้างใน มองไปที่ฝ่ายช้างอี้อย่างเงียบๆ ดวงตาของเขามืดมนราวกับบ่อน้ำโบราณที่ปราศจากแสงสว่าง ไปที่นั่นเจ้าก็รู้เอง เมื่อฝานช้างอี้เข้ามาใกล้ เขาก็ยกมือที่ยื่นออกมาเล็กน้อย แล้วจู่ๆก็ปลดชุดของนางออก ฝานช้างอี้ตกใจ และก็เบี่ยงกายหนี ผิวบอบบางที่ด้านข้างคอของนางกระทบกับปลายนิ้วที่เย็นเล็กน้อย ทันใดนั้นนางก็รู้สึกชาไปครึ่งตัว เจ้าจะทำอะไร เซียเจิงมองลงที่นาง ประตูและหน้าต่างถูกปิดอย่างแน่นหนา และแสงสว่างในห้องก็สลัวทำให้ใบหน้าของเขาหล่อเหลา และก็ดูลึกซึ้งยิ่งขึ้น เอวของเจ้าเล็กเกินไป จะทำให้ถูกจับได้ ดังนั้นสวมชุดเกราะผ้าฝ้ายสองชั้น เสียงของเขาเบามาก และเขาขยับปลายนิ้วไปทางขวา เกี่ยวและดึงและคราวนี้เขาก็แก้ชุด ที่มัดไว้ของฝ่ายชางอี้ออกโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง โดยเหตุผลที่ฟังขึ้นนี้ ฝ่ายชางอี้จึงไม่สามารถโหดร้ายกับเขาได้ แต่เขาอยู่ใกล้เกินไป และลมหายใจของเขาก็เต็มไปด้วยลมหายใจอันหนาวเย็น เหมือนลมทางเหนือ และหิมะผสมกับกลิ่นของสบู่ บวกกับความรู้สึกที่ห่างไกล ประกอบกับการสัมผัสที่อ่อนโยนของปลายนิ้วเขาทำให้ปลายจมูกของฝานชางอี้ร้อนจนเหงื่อไหลออกมา เมื่อเขาปลดเข็มขัดหนังรอบเอว ฝานชางอี้ก็ถอยหลังไปหนึ่งก้าวปลดมันออกให้เรียบร้อยด้วยมือทั้งสองข้าง ข้าจะทำเอง หากไม่มีเข็มขัดหนังรัดเอาไว้ เสื้อคลุมด้านนอกก็คงคลายออกโดยตรง และเสื้อคลุมชั้นกลางสีขาวเท่ากับหิมะด้านในก็หลวมมาก มีเพียงสายรัดด้านหน้าสองเส้นเท่านั้น สามารถมองเห็นความโค้งบางของกระดูกไหปลาร้านางได้แล้ว รอยฟันบนกระดูกไหปลาร้าด้านซ้ายจางลงมาก เหลือเพียงรอยขนาดเท่าเมล็ดข้าวด้านบน และด้านล่างเพียงสองรอยเท่านั้น เมื่อนางพบชุดเกราะผ้าฝ้ายสองชิ้น แล้วก็มัดเอาไว้ที่เอว ผมที่ปลอยผมร่วงหล่นลงมาที่ไหล่และคอของนาง เซี่ยเจิงยกมือขึ้น เพื่อช่วยนางปัดเส้นผมออก ความรู้สึกของผมที่ถูกดึงออกไปบนผิวหนังนางนั้น ช่างน่าคันอย่างอธิบายไม่ถูก นางขมวดคิ้วเล็กน้อย เงยหน้าขึ้นมองเซี่ยเจิง นิ้วของเขาตกลงบนรอยฟันทั้งสองซีกนั้น ไหล่ของฝานชางอี้ห่อเข้าหากันอีกครั้ง ปลายนิ้วของเขาเย็นมาก เซี่ยเจิงไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไป เมื่อสายตาของเขามองข้ามหน้าอกของนาง ซึ่งเห็นได้ชัดว่าแนบสนิท และเขาก็ถามว่า เจ้ารัดตัวอีกแล้วหรือ แน่นอนว่าสิ่งที่เขาสัมผัสกระดูกไหปลาร้านั้นเป็นเพียงสองนิ้ว แต่ฝานชางอี้มีภาพลวงตาว่าเขากำลังถือของมีคมเอาไว้ที่คอของนาง และความแข็งแกร่งทั้งหมดในร่างกายของนาง ก็ดูเหมือนจะถูกดูดออกไประหว่างปลายนิ้วของเขา นางพยายามรักษาความสงบและพูดว่า สวมชุดเกราะสะดวกกว่า เซียเจิงร้องอืมเบาๆ แล้วถูรอยฟันบนกระดูกไหปลาร้าของนางด้วยปลายนิ้วของเขา และทันใดนั้น แขนขวาของเขาก็ออกแรง รวบเอวของฝ่าชางอี้ วางนางลงบนโต๊ะกลม ฝ่าชางอี้ไม่ทันตั้งตัวโน้มตัวไปข้างหลัง โดยใช้สองมือดันโต๊ะเพื่อทรงตัว เมื่อนางกลับมามีสติอีกครั้ง เซียเจิงก็คว้าคางของนางและจูบนาง โดยตำแหน่งนี้บังคับให้นางต้องทน และยังช่วยให้เซียเจิงกดริมฝีปาก ในขณะที่เขาจูบนาง เขายังสามารถดึงมือของเขาออกมา เพื่อช่วยนางกระชับชุดเกราะผ้าฝ้ายที่รอบเอวของนาง เมื่อเขารวบเสื้อคลุมขึ้น และคาดเข็มขัดหนัง เขาก็ลดสายตาลงแล้วมองดูนาง และกัดไหล่ซ้ายของนางผ่านชุด เมื่อดึงมันลงมาเหลือเพียงรอยฟันเล็กๆ และก็ใหญ่ถูกปกคลุมไปด้วยรอยแดงใหม่แล้ว เขาก็ปิดเสื้อผ้าให้นาง ลมหายใจของฝ่าช้างอี้ไม่มั่นคงมาก นางจับเสื้อคลุมให้เรียบร้อยและดูไม่ยุ่งเหยิงอีกต่อไป แต่แก้มของนางแอบย้อมไปด้วยสีแดงเข้ม และข้อนิ้วของนางก็เปลี่ยนเป็นสีขาว จากการออกแรงวางมือบนโต๊ะ เซี่ยเจิงเงยหน้าขึ้น จูบนางอีกสองครั้งบนริมฝีปากสีแดงของนาง ที่บวมเล็กน้อยจากการจูบของเขา ถ้าเจ้ามองข้าเช่นนี้อีก วันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกแล้ว เสียงของเขาทุ้มต่ำกว่าปกติราวกับว่าเขาเพิ่งดื่มสุราทำให้เสียงแหบเล็กน้อย ความผิดของฝานชางอี้ค่อยๆชัดเจนขึ้น และนางก็คว้าคอเสื้อ ดึงชายคนนั้นลงมาหานาง และอ้าปากกัดไหล่และคอของเขาอย่างแรง เซี่ยเจิงคำรามเบาๆ ก่อนที่เขาจะทันได้โต้กลับ ฝานชางอี้ก็ปล่อยเขา และก็กระโดดลงจากโต๊ะ นางก้าวไปสองสามก้าวก่อนที่จะหันกลับมามอง ดวงตาของนางดุร้าย และเปลี่ยนราวกับเสือดาว ไปกันเถิด เซี่ยเจิงดึงคอขึ้น เพื่อปกปิดรอยฟันบนไหล่และคอของเขา เขาค่อยๆลูบไล้รอยฟันด้วยปลายนิ้วของเขา ก่อนจะค่อยๆก้าวออกไป เนื่องจากเซี่ยเจิงบอกว่ามีคนมาแจ้งว่าเซี่ยซีและคนอื่นๆเอง ว่านางจะไปที่ไหน ฝานฉางอี้จึงไม่ได้หาเซี่ยซีเพื่ออธิบายอีกครั้ง พวกเขาออกไปโดยอ้างว่าจะซื้อของ หลังจากเข้าไปในร้านค้าที่ขายอักษรวิจิตรและภาพวาด พวกเขาก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง ซึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งนำเสื้อผ้ามาให้ทั้งสองคนเปลี่ยน ฝานชางอี้ยืนอยู่ข้างหน้าต่างห้องส่วนตัว เปิดหน้าต่างเล็กๆ มองดูคนที่สวมเสื้อสีแดงเลือดสองคน ที่เดิมสวมชุดทหารองครักษ์ก่อนหน้านี้ บนถนนตามพวกเขาไปอย่างลับๆ นางหันกลับมาถามเซี่ยเจิง เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีคนติดตามเราตั้งแต่แรก เซี่ยเจิงนั่งที่โต๊ะ ถือถ้วยชาใส่ในมือ เขายกเปลือกตาขึ้นเล็กน้อยแล้วพูดว่า องครักษ์และบ่าวรับใช้ที่นั่น จะติดตามเมื่อมีการเคลื่อนไหว ฝานฉางอี้เข้าใจความหมายในคำพูดของเขา คนเหล่านั้นก็คือดวงตาของวังหลวง แม้ว่าเขาจะส่งบ่าวรับใช้ หรือองครักษ์ออกไปซื้อของ แต่ฮ่องเต้ก็จะคอยจับตาดูพวกเขาอย่างลับๆ นางกลับมานั่งที่โต๊ะกลมที่ปูด้วยผ้าตวนปักลายวิจิตรแล้วถามว่า แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อ ทันทีที่เขาพูดจบ เสียงม้าร้องก็ดังมาจากชั้นล่าง เซี่ยเจิงวางถ้วยชาในมือลง รถม้ามาแล้ว เมื่อฝานฉางอี้เห็นเขาลุกขึ้น นางก็หยิบหมวกคลุมหน้าที่เด็กชายมอบให้และเดินตามเขาไป หมวกคลุมหน้าใบนี้ หญิงสาวในเมืองหลวงมักใส่ปกปิดใบหน้าเมื่อออกไปข้างนอก มาสวมผ้าคลุมหน้านี้ฝานฉางอี้ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลในการใช้อำพรางใบหน้าตนเองอีก เมื่อพวกเขาออกไปข้างนอก ก็มีคู่รักเพิ่มมากขึ้น โดยมีเด็กชายในร้านพาขึ้นไปชั้นบน พบว่าเสื้อผ้าที่คู่รักสวมใส่นั้น เหมือนกับเสื้อผ้าของนางและเซี่ยเจิงทุกประการ เมื่อเห็นเด็กชายพยักหน้าไปทางเซี่ยเจิง และคู่รักก็เข้ามาในห้องส่วนตัวที่พวกเขาพักอยู่ ฝ่ายฉางอี้เดาว่าคนเหล่านี้น่าจะเป็นคนของเซี่ยเจิงด้วย ตอนนี้ไม่ใช่เวลาพูด ดังนั้นนางยังคงเงียบ หลังจากตามเซี่ยเจิงลงไปที่ชั้นล่าง เซี่ยเจิงก็หยิบภาพวาด และอักษรวิจิตรสองชิ้นมาจ่ายเงิน จากนั้นก็พานางไปที่รถม้าที่จอดอยู่ริมถนน คนขับสะบัดแส้แล้วก็ขับรถม้าออกไปในเมืองที่พลุกพล่าน ฝานฉางอี้เปิดหมวกคลุมหน้า และมองไปข้างหลังทางสักพัก หลังจากแน่ใจว่าไม่มีใครติดตามแล้ว นางก็ลดม่านลง ถามเซี่ยเจิงว่า นั่นคนของเจ้าอยู่ที่ร้านหรือ เซี่ยเจิงนั่งพิงรถม้า ลมพัดมาที่หน้าต่างรถ และแสงริบหรี่ตกลงมาบนใบหน้าที่ปลอมตัวของเขา แต่ยังไม่สามารถซ่อนรูปลักษณ์ที่เหนือกว่าร่างกายของเขาได้ เขาตอบว่า นั่นคือทรัพย์สินของตระกูลเจ้า ฝ่าฉางอี้ยังคงมีความประทับใจเกี่ยวกับร้านหนังสือของตระกูลเจ้า ซึ่งเดิมเปิดในอำเภอชิงผิง นางไม่คาดคิดว่าตระกูลเจ้าจะมีทรัพย์สินในเมืองหลวงด้วย หลังจากที่เซี่ยเจิงหลับตาลงเพื่อพักผ่อน ฝ่าฉางอี้ก็เปิดมุมเล็กๆของม่านรถ แล้วมองดูถนนสองข้างทาง เมืองหลวงมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าทุกที่ที่นางเคยไปไม่น่าแปลกใจเลยที่ฉางหนิง จะมีความสุขเมื่อนางกลับมาหลังจากออกไปเดินเล่น ฝ่านฉางอี้เอนข้อศอกจ้องมองอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นหันศีรษะจ้องมองไปที่เซี่ยเจิง ผู้หลับตาบางเบา เขามีบางอย่างอยู่ในใจ แต่เขาไม่อยากบอกนาง ฝานฉางอี้เม้มริมฝีปากข้างของนางเล็กน้อย นางไม่ชอบความหงุดหงิดที่เพิ่มขึ้นในใจเพราะเรื่องนี้ นางจ้องมองเขาอย่างมึนงง และคนที่หลับตาอยู่ก็เปิดเปลือกตาของเขาขึ้น เจ้ามองข้าทำไม เมื่อถูกจับได้คาหนังคาเขา ฝานฉางอี้ก็รู้สึกผิดครึ่งหนึ่ง เขินอายครึ่งหนึ่ง นางรีบนั่งหลังตรงก็แอมไอเบาๆแล้วพูดว่า ข้าอยากรู้ว่าหน้ากากบนใบหน้าของเจ้าทำมาจากวัสดุอะไร ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสร้างหน้ากากหนังมนุษย์ เมื่อพวกเขาออกจากบ้านพักของทางการ เขาก็สวมหน้ากากหนังมนุษย์ที่เข้ากับรูปทรงบนใบหน้าเขา ในขณะที่ฝานชางอี้ใช้สีปลอมใบหน้า เมื่อไปที่ร้านหนังสือเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า สีบนใบหน้าของนางก็ลบไป เมื่อได้ยินสิ่งที่นางพูด เซียเจิงก็ยกมือขึ้นบนใบหน้าของเขา ดึงหน้ากากที่มีรอยแผลเป็นออกมาแล้วยื่นให้นาง หลังจากฝานชางอี้รับมันมา นางก็ใช้มือถูมัน ขมวดคิ้วแล้วพูดว่า สัมผัสไม่ดีเท่าไร เซี่ยเจิงกล่าวว่า ข้าคิดว่าเจ้าคงเดาว่าเป็นผิวหนังของมนุษย์ การแสดงออกของฝานฉางอี้เปลี่ยนไปทันที เมื่อดวงตาเมล็ดซิ่งของนางเบิกกว้าง รูม่านตาของนางก็หดลง ราวกับว่านางเป็นแมวที่หวาดกลัวจริงๆ เมื่อเห็นนางเป็นเช่นนี้ เซี่ยเจิงก็ลดสายตาลงเพื่อซ่อนรอยยิ้มในดวงตาเขา และความหดหู่ที่สะสมอยู่ในหน้าของเขา ก็ดูเหมือนจะหายไปเล็กน้อย ฝานฉางอี้มีสีหน้าที่อธิบายไม่ได้ บนใบหน้าของนาง นางบีบมันด้วยปลายนิ้วโป้งทั้งสองข้าง แล้วส่งคืนให้เซี่ยเจิง นางพูดด้วยสีหน้าลำบากใจ ว่ากันว่าคนใช้ที่หลังความตาย คนเหล่านี้ตายไปแล้ว และพวกเขายังถูกถลกผิวหนังมาเป็นหน้ากากอีก สิ่งนี้ส่งผลเสียต่อศีลธรรมของเจ้า ต่อไปจะไม่ควรใช้มันอีก เซี่ยเจิงใช้มือข้างหนึ่งจับหน้าผากของนาง เจ้ามองนางแล้วพูดอย่างจงใจ แต่ไม่มีวัสดุใดที่เหมาะสมไปกว่าผิวหนังของมนุษย์ มันมีความเหนียวที่ยอดเยี่ยม และมีความแข็งแกร่งพอดิบพอดี ขณะที่เขาพูด เขาก็ขยับหน้ากากที่ฝานฉางอี้มอบให้เขา ถ้าเจ้าไม่เชื่อ ลองใส่ดูสิ ใบหน้าของฝานฉางอี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว เมื่อมองดูใบหน้าที่อยู่ใกล้นางมาก นางรู้สึกว่าเหมือนนางกำลังเผชิญกับศัตรูที่น่าเกรงขาม นางพูดว่า ข้าไม่ลอง เหมือนแมวป่าพองขนกำลังจะระเบิด เซียเจิงหัวเราะเบาๆเล็กน้อย เจ้าเชื่อจริงๆหรือ ฝานฉางอี้ตระหนักว่านางถูกหลอกแล้ว จ้องมองเขาแล้วไม่พูดอะไร เซียเจิงยิ้มและพูดว่า มันถูกสร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญ โดยใช้หลูเจียว ในบางครั้งม่านรถจะถูกเปิดออกตามแรงลม แล้วทิวทัศน์นอกหน้าต่างก็กลายเป็นชนบทไปแล้ว ฝานฉางอี้ถือหน้ากากด้วยมือข้างหนึ่ง และใช้มืออีกข้างกำหมัดเอาไว้ เมื่อคนขับหยุดม้า นางก็โยนหน้ากากไปทางฝั่งตรงข้าม ตามด้วยปังปัง ต่อยมันสองสามครั้ง เมื่อเซียจงได้ยินเสียงรถม้ามาจอดตรงหมู่บ้าน เขาก็ได้ยินเสียงปังปังดังมาจากรถม้าที่จอดอยู่ทางเข้าของหมู่บ้าน หลังจากนั้นไม่นาน หญิงสาวใส่ชุดกระโปรงสีกลีบบัว ก็กระโดดลงมาก่อน นางมีดวงตาสดใส หน้าตาดีเด็ดดุนิดๆ แต่ดวงตาของนางชัดเจน ค่อนข้างซื่อสัตย์จริงใจ และเหมือนจะถูกหลอกได้ง่าย เซียจงไม่รู้จักฝานฉางอี้ และเขาก็คิดว่านางถูกพามาที่นี่โดยทหารม้าเกราะโลหิต นางจะต้องไม่ใช่คนนอก หลังจากนั้นครู่หนึ่งเซี่ยเจิงก็ลงจากรถม้า แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาจึงสวมหน้ากากที่มีรอยแผลเป็นกลับมาบนใบหน้าของเขา เมื่อเซี่ยจงเห็นว่าเป็นเขา ก็รีบประสานมือและพูดว่าท่านโห เซี่ยเจิงพยักหน้าเบาๆ และเสียงของเขาก็ไม่มีความผิดปกติ แม่ทัพจู พักฟื้นร่างกายเป็นอย่างไรบ้าง เซี่ยจงตอบว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี แต่ขาของเขาไม่สามารถรักษาได้ นี่คือสิ่งที่หมอพูดเอาไว้แต่เนิ่นๆ เซี่ยเจิงหันศีรษะมองไปที่ฝานชางอี้ที่ยังโกรธอยู่และพูดช้าๆ คนที่ข้าอยากพาเจ้าไปพบอยู่ด้านใน ความหงุดหงิดเล็กน้อยในใจของฝานฉางอี้หายไปในทันที นางมองไปที่เซี่ยเจิง จากนั้นจึงมองไปที่ชายชราที่แขนขาไม่ดีที่ออกมาจากหมู่บ้าน แม้ว่านางจะยังคงสับสน แต่นางก็ผลักประตูที่เปิดอยู่ครึ่งหนึ่งก้าวออกไปข้างหน้าด้วยความลังเลใจเล็กน้อย เซี่ยจงจ้องมองที่แผ่นหลังของฝานฉางอี้ และเห็นว่าฝีเท้าของนางมั่นคง ลมหายใจของนางก็สม่ำเสมอยาวนาน ในขณะที่นางเดิน นางไม่เหมือนสตรีทั่วไป ทันใดนั้นเขาก็คาดเดาในใจ สตรีผู้นี้ เป็นไปได้ไหมว่านางเป็นลูกหลานของตระกูลเมิ่ง ก็แค่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างท่านโหกับสตรีผู้นี้ดูไม่ปกติ เซี่ยเจิงไม่ได้ออกความเห็น ดวงอาทิตย์กำลังตกทางทิศตะวันตก และครึ่งหนึ่งของใบหน้า และขนตาของเขาก็ถูกเคลือบด้วยชั้นทองคำอ่อน ในแสงแดด แผ่นหลังของฝานชางอี้สะท้อนอยู่ในรูม่านตาเขา และการแสดงออกในดวงตาของเขาก็โดนแสงแดดที่ส่องสว่างเกินกว่าจะมองเห็นได้ เขาพูดว่า อีกสักครู่ ท่านไปส่งนางกลับด้วยตนเอง เซี่ยจงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเขานึกได้ว่าเป็นวันอะไร ดวงตาของเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าเล็กน้อย เมื่อท่านไปที่นั่น พาคนไปด้วยอีก2-3 คน ข้าเกรงว่าเว่ยเหียน ข้ารู้ขอบเขต เซี่ยเจิงขัดจังหวะคำพูดของเซี่ยจง แล้วมองดูแผ่นหลังของฝานฉางอี้ที่อาบไปด้วยแสงสีทองเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็หันหลังจากไป ดวงอาทิตย์อัสดงทอดอยู่บนหลังเขาไม่ไกลนัก ทำให้เขาดูโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นภายใต้แสงนับพัน ฝานฉางอี้เข้าไปในลานเล็กๆ ได้ยินเสียงดังมาจากห้องที่มีประตูเพียงเปิดครึ่งเดียว ข้าไม่อยากดื่มยาที่ขม จนแทบอาเจียนนี่ เอาสุรามาให้ข้า แม่ทัพจูโปรดอย่าทำร้ายตนเอง ท่านเป็นโรคเก่า ท่านหมอเตือนซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอย่าดื่มสุรา น้องชาย ข้าถูกขังมา17 ปีแล้ว ข้าไม่ได้ลิ้มรสความรู้สึกของการถูกสุราแผดเผา ลิ้นของข้าก็คงสนิมขึ้นในไม่ช้า ฝานฉางอี้เข้ามาใกล้ มองเข้าไปผ่านประตูที่เปิดเอาไว้ครึ่งหนึ่ง นางเห็นชายที่มีหนวดมีเครานั่งอยู่ข้างเตียง และชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะเป็นบ่าวรับใช้ ยืนอยู่ข้างเตียงและถือชามยาอยู่ สถานที่ที่ฝานฉางอี้ยืนอยู่นั้นค่อนข้างถูกบังจากแสง ทำให้คนที่อยู่ข้างในสังเกตเห็นนาง ชายมีหนวดมีเคราหน้าเหลี่ยม หันศีรษะมองออกไปข้างนอก ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดง และเขาก็เรียกนางอย่างไม่แน่ใจ น้องหลีฮาวะ ฝานฉางอี้ไม่รู้จักคนที่เขาเรียกชื่อ ดังนั้นนางจึงยืนอยู่ที่ประตูโดยไม่ขยับหรือว่าตอบรับ อย่างไรก็ตามหลังจากที่อีกฝ่ายมองนางอย่างระมัดระวัง เขาก็เปลี่ยนคำพูด ไม่ ลักษณะเหล่านั้นดูไม่เหมือนหลีฮาวา หลีฮาวาไม่มีชีวิตอีกต่อไปแล้ว เขาดูมีความสุขและเศร้าไปพร้อมๆกัน เขาแทบไม่กล้ามองหน้านาง ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เจ้าคือฉางอี้ใช่ไหม ทันทีที่ฝานฉางอี้ได้ยินเสียงเขาเรียกชื่อ นางก็นึกถึงจุดประสงค์ของเซี่ยเจิงที่มาเมืองหลวงก่อนหน้านี้ ทันใดนั้นเขาก็บอกว่าเขาต้องการพบใคร นางจึงเดาว่าบุคคลนี้น่าจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเก่าของท่านตานาง และนางก็ไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นและความโศกเศร้าได้ นางผลักประตูเปิดออกแล้วพูดว่า ท่านรู้จักข้า ข้าสงสัยว่าท่านคือ อีกฝ่ายแทบจะปิดหน้าและร้องไห้ และสำลักด้วยเสียงสะอื้น สวรรค์มีตา ข้าเหล่าจูสามารถพบทายาทแม่ทัพเมืองได้อีกครั้งในชีวิตนี้แล้ว หลังจาก17 ปีแห่งความอยุติธรรม และการจากลาจูหยงฉาง ชายสูง7 ชืออดไม่ได้จะร้องไห้ เมื่อเห็นบุตรสาวของสหายเก่าเขาอีกครั้ง เขามองไปที่ฝานฉางอี้แล้วพูดว่า ข้าคือลุงชูของเจ้า ข้าเข้าร่วมกองทัพ ภายใต้การบังคับบัญชาของท่านตาเจ้า ตั้งแต่อายุ14 ตั้งแต่ทหารธรรมดา จนไปถึงตำแหน่งผู้บัญชาการเจินหู และมารดาของเจ้าเคยถือว่าเป็นน้องสาวข้าเช่นกัน เมื่อฝานฉางอี้ได้รู้อย่างแท้จริงว่าบุคคลนี้เป็นสหายเก่าของมารดานาง นางก็ไม่อาจซ่อนความตื่นเต้นไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว แต่เมื่อนางขยับเข้าไปอยู่ใกล้ๆ นางก็พบว่าขาของจูหยงช้างที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มนั้นบางเกินไป ไม่เหมือนขาของบุรุษ นางรู้สึกว่ามีก้อนในลำคอ และพยายามควบคุมอารมณ์ของนาง ท่านลุงจู เกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น เกิดอะไรขึ้นกับขาของท่าน จุงหยงฉางมีสีหน้าเศร้าสร้อยเช่นกัน และพูดด้วยความโกรธ ความล้มเหลวของแม่ทัพเมืองในการขนส่งเสบียงนั้น เกิดจากเจ้าสุนัขเว่ยเหียน สำหรับขาที่ไร้ประโยชน์ของข้า ขณะที่เขาพูด เขาก็ตบกระดูกขาบางๆ ที่อยู่ใต้ผ้าห่มบางๆ พูดด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว โดยแสร้งทำเป็นไม่สนใจ มันได้รับบาดเจ็บในสนามรบเมืองหลัว ดังนั้นอย่าพูดถึงมันอีกเลย ข้าไม่ได้สติมานานกว่า10 ปี ซึ่งช่วยข้าไม่ต้องเจ็บปวดทรมานจากการถูกขัง ฝานฉางอี้รู้สึกเศร้า เมื่อนึกถึงสิ่งที่เซี่ยเจิงพูดถึง ก่อนว่าขาของจูหยงฉางรักษาไม่ได้อีก นางถามว่า เว่ยเหยียนขังท่านเอาไว้17 ปีเลยหรือ
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ